มีใครอยากถามหาอดีตไหม เมื่อมีโอกาสก้าวหน้า ครอบครัวของบรรเจิดไม่ต่างจากใครนักในชุมชนแถวนี้ ดิ้นรน หาแรงปรารถนาเพื่อสิ่งที่ดีกว่าให้ครอบครัว ไม่มีอะไรได้มาถ้าไม่มีความพยายาม แล้วจะมีใครสักกี่คนที่ทำได้สำเร็จตามความปรารถนาเหมือนบรรเจิด ที่ตัดสินใจเดินตามทางที่ไม่เหมือนใคร เขามอบชีวิตทั้งหมดให้ครอบครัวมีความสุข มีเวลาให้กันและกัน และไม่เคยละทิ้งครอบครัว PrimaLifeTime ให้คุณทำงานกับตัวเอง เป็นเจ้านายตัวเอง ให้โอกาสคุณ ให้สิ่งที่ดีแก่คุณ ชีวิตไม่มีใครรู้ล่วงหน้าว่าจะเกิดอะไรขึ้น เป็นพี่เป็นน้องไม่ทิ้งกันแม้ยามเจ็บป่วย เพราะที่นี่ผลประโยชน์และสิทธิประโยชน์สามารถส่งต่อให้กับคนในครอบครัวได้ ช่วงเวลาที่ดีที่สุด PrimaLifeTime